รอลุ้นเลย วับโอ้โห สวยมากเลยครับสปอร์ขึ้นสวยจริงๆครับโอ้โห สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับเมื่อหลายวันก่อนผมไปขุดเอาจาวปลวกมานะครับแล้วก็จะมาทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลองทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกทั้งแบบแห้งแล้วก็จุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำทำสองแบบเลยนะครับผมจะบอกวิธีทำจาวปลวกแบบแห้งจาวปลวกแบบน้ำและวิธีการใช้จาวปลวกแล้วก็ประโยชน์ว่าจุลินทรีย์จาวปลวกมันมีประโยชน์อะไรบ้างไปดูด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้ผมจะทำในสิ่งที่ผมยังไม่เคยทำนะครับนี่เป็นการทดลองเพื่อที่จะให้พี่ๆหลายคนนะครับที่บอกว่าไม่มีลูกแป้งข้าวหมากนะครับทำวันนี้ผมก็เลยจะลองทำแบบที่ไม่มีลูกแป้งข้าวหมากจะทำเป็นแบบสองอย่างครับนี่ก็คือข้าวสวยนะครับที่ผมหุงแบบไม่สุกกึ่งสุกกึ่งดิบอันนี้ผมจะทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำและอันนี้ก็คืออันนี้เป็นข้าวสารครับ แล้วก็รำ เป็นรำอ่อนนะครับ ผมใช้สัดส่วนเสมอกันอันนี้จะทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้ง นี่ก็คือจาวปลวกที่ผมขุดมาเมื่อวันก่อนผมจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะครับอย่างละครึ่งจะทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งครึ่งหนึ่งแล้วก็แบบน้ำครึ่งหนึ่งวันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำสองอย่างเลย แบ่งครึ่งมาทางนี้ด้วยนะครับ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งครับ ปกติผมจะต้องใส่ลูกแป้งข้าวหมากเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มให้เขามีการหมักได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ใส่ เอาแบบนี้เลยแบบเพรียวๆเลย ผมบี้จาวปลวกและคนให้เข้ากันกับข้าวที่หุงกึ่งสุกกึ่งดิบนี้นะครับ พักไว้ก่อนครับส่วนอันนี้ก็จะบี้เหมือนกันครับบี้ให้ละเอียดเลยแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับแล้วก็คนอีกรอบนึง สำหรับแบบแห้งผมจะใส่ลงไปในถุงตะข่ายเพื่อที่จะเอาไปหมักครับ เอาไปหมักกันเลย สำหรับแบบแห้งเราต้องอาศัยโรงอบพิเศษคือตุ่มคว่ำแบบนี้นะครับ หมักเอาไว้สามวัน เดี๋ยวอีกสามวันพบกันนะครับ ส่วนแบบน้ำเราจะเอาไปลงที่ถังเพื่อที่จะหมักเอาไว้สามวันเหมือนกันครับ เอาไปหมักกันเลย เทลงไป ปิดฝาถังให้มิดชิด เก็บไว้ในที่ร่มอีกสามวันพบกันนะครับ ตอนนี้ก็หมักครบสามวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูว่ามันจะเป็นยังไงมั่งนะครับสำหรับจุลินทรีย์จาวปลวกอู้หูนี่ครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ แล้วก็ดูนะครับ มันจะมีเป็นสปอร์ขึ้นมา นี่นะครับ เป็นสปอร์แบบนี้นะครับ เป็นใยขึ้นมานะครับ นั่นแสดงว่าเชื้อราเดินได้ดีครับ เชื้อราขยายได้ดี สุดยอดเลยครับ จากนี้ผมก็เติมน้ำลงไปครับ แล้วก็หมักเอาไว้เป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ หลังจากนี้เจ็ดวันเราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยครับ เจ็ดวันผ่านไปครับ อู้หู จุลินทรีย์จาวปลวกของแท้เลยครับ ยี่สิบเอ็ดวันผ่านไป ลุ้นด้วยกันครับ อึบ อึบ รอลุ้นเลย วับ โอ้โห สวยมากเลยครับ สปอร์ขึ้นสวยจริงๆครับ โอ้โห นี่ดูครับ สวยจริงๆ มีสปอร์ขึ้นเพียบเลยนะครับ สปอร์สีขาวๆ โอ้โห แสดงว่าเชื้อเดินได้ดีครับ เชื้อไมคอไรซาเนี่ยเดินได้ดี สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมไม่ได้ใช้ลูกแป้งข้าวหมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวจะขอดูน้ำข้างล่างเขาจะเป็นยังไงนะครับ อือหือ นี่ครับ โอ้ โอ้โห นี่คือน้ำข้างล่างของเขานะครับ โอ้โห เชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยนะครับ จะมีเชื้อราที่เรียกว่าไมคอไรซานะครับ อยู่ที่นี่ครับ เวลาจะใช้เราก็กรองเอาเฉพาะน้ำนะครับ จะใช้แบบเพียวๆเลยก็ได้ หรือว่าจะไปผสมกับน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ใช้แบบเพียวๆรดต้นไม้เลยก็ได้ หรือจะผสมน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งนะครับ ที่เราหมักเอาไว้เป็นเวลาสามวันนะครับ เราอบไว้ในโอ่งนี่นะฮะ โอ้โห รู้สึกว่า จะร้อนมากนะครับ อบอ้าวเลยในนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห นี่เลยครับ อู้สปอร์ สปอร์เพียบเลยนะครับดูครับเดินเชื้อได้ดีมากเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปตากลมนะครับเป็นเวลาสามวันหลังจากนั้นก็จะไปปั่นให้มันแห้งแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นานเลยแหละครับ หลายท่านถามเข้ามาว่าจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งเนี่ยเราจะใช้ยังไงผมขออนุญาตตอบแบบนี้นะครับที่ผมทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งก็เพื่อที่จะเก็บรักษาเขาเอาไว้ให้ได้นานๆเมื่อมันไม่มีจาวปลวกที่จะใช้เราก็เอาจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งนี่แหละครับที่เราสต็อกเขาเอาไว้เนี่ยมาทำเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำแล้วก็เอาไปใช้ในจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำเนี่ยนะครับจะมีเชื้อชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเชื้อไมคอไรซาเชื้อไมคอไรซาจะเป็นเชื้อที่เกื้อกูลระหว่างรากของพืชกับเชื้อเชื้อนี้นะครับจะไปกินอาหารที่อยู่ที่รากปลายรากของพืชแล้วก็ขับถ่ายออกมาอันที่เขาขับถ่ายออกมาเนี่ยจะทำให้ดินหินหรืออะไรก็ตามที่อยู่ปลายรากของพืชนะครับมันอ่อนมันนุ่มทำให้ปลายรากของพืชสามารถที่จะชอนชัยเข้าไปแล้วก็หาอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้เยอะนั่นเองนะครับ สำหรับพี่ๆที่ทำปุ๋ยหมักนะครับก็สามารถที่จะเอาจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยแหละครับผสมกับน้ำเอาไปราดที่กองปุ๋ยหมักได้เลยอัตราส่วนก็แล้วแต่ท่านเลยเพราะเป็นจุลินทรีย์แบบ เขาเรียกว่าจุลินทรีย์พื้นบ้านของไทย ท่านสามารถที่จะผสมได้ในอัตราส่วนหนึ่งแก้วสองแก้วต่อน้ำสิบลิตรก็ราดรดได้เลยหรือจะแบบราดรดแบบเพรียวๆเลยก็สามารถที่จะทำได้ถ้าท่านมีเยอะนะครับก็สามารถที่จะทำได้เลยจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยจะไปช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เราทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับเร่งในการย่อยสลายให้เร็วขึ้นแล้วก็สำหรับชาวนาครับเวลาเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราไถกลบตอซังข้าวเราก็สามารถที่จะเอาจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำเนี่ยนะครับผสมกับน้ำแล้วก็เทราดรดลงไปที่ท้องนาของเราจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยแบบน้ำเนี่ยนะครับมันจะไปช่วยย่อยสลายตอซังข้าวให้เป็นปุ๋ยสำหรับต้นข้าวอย่างดีเลยครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ